ดูได้รถสองคันแล้วนะคะ ตอนนี้ อุ้ย ได้สองคันแล้วยังไม่ครึ่งสนามนะคะ วันนี้ ดู นี่ อันนี้เราจะเก็บเอาไปทอดนะคะ นี่ ดอกเต็มเลย นี่ แล้วมาเลือกเก็บเอา วันนี้ได้สองคันแล้วยังไม่ครึ่งสนาม ดู หลังจากที่เฮาถอนได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ มันเฮาถอนได้ชั่วโมงหนึ่ง ที่เบิ่งนี่ดอกมัน ที่ดอกมัน เดี๋ยวเฮาจะแกะเอา แกะเอาว่าจะไปเฮ็ดทอดไหม เสียดายไหม มันตั้งหลายหนึ่งอวบๆ เฮาใส่ปุ๋ยไว้แล้วมันเลยงามไหม แค่สิแกะเอาไปเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ ประมาณนี้แหละ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาวันอาทิตย์เนาะค่ะ วันหยุดเฮาก็มาเฮ็ดสวนกันอีกนะคะ เบิ่งสวนเฮาตอนนี้ยังบ่แล้วเด้อค่ะเฮา อันนี้คือ เห็นบ่ ดินเฮา 14 ตัน อันนี้ 14 ตัน เฮาขนได้ประมาณเกือบเบิดแล้วเด้อค่ะ อันนี้เฮามาเบิ่งว่าผลงานเฮาเฮ็ดอีหยังแหน่ นี่เห็นบ่ เฮามื้อวานเอาแอปเปิล มื้อวานซื้อแอปเปิลมา มื้อวานซื้อแอปเปิลมาลงเด้อค่ะเด้อ สั่งแอปเปิลจากหมู่มา ต้นละ 350 โครน กี่บาทตีต้นละ 1,000 เนาะค่ะ เฮาเอามาสามต้น สามต้นลงดินไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน ต้นท่วมหัวเลย โอ้ ต้นละ 1,000 เฮาลงประมาณ กะว่าปลูกประมาณห่างกันประมาณ 3 เมตรเด้อค่ะ ห่างกันประมาณ 3 เมตร แล้วเฮาก็ขุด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 ลงไปให้ท่วมฮาก แล้วก็ใส่ถมดินแล้ว แล้วก็หดน้ำประมาณหนึ่งบัว หนึ่งถังเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าให้ฮากมันหยั่งลงดินเนาะ อันนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง นี่ต้นแอปเปิลเจ้าปัญหาเฮาสามต้น ปลูกเรียงกันไปเลยค่ะ อยู่ข้างรั้วเนาะ เพราะว่ามื้อวานไปซื้อมา บอกกันพ่อบ้านว่าเอาสองต้นว่าซั่น เจ้าสิมาใส่ไส โอ้ย ข้อยมาใส่มื้อนี้ล่ะว่าซั่น มื้อนี้บัดเอามาอีหลีเอามาสามต้น เอามาสามต้นแล้วเพิ่นก็บอกว่า เจ้าปลูกสองต้นพอ ต้นที่สามเจ้าไปขายผู้ใดก็ขายว่าซั่น ก็เลยว่า โอ้ย ข้อยเอามาแล้วข้อยปลูกซะว่าซั่น ทะเลาะกันเกือบ เพิ่นบอก เจ้าปลูกเลย มื้ออื่นข้อยสิตัดออกว่าซั่น เอ้า ประตูนี่แหม เพิ่นเฮาก็เลยจัดการปลูกสามต้น เลยบอกว่า ขอข้อยปลูกสามต้นซะว่าซั่น เกือบมันได้เลิกกันย้อนต้นแอปเปิลสามต้น เกือบมันตีกันมื้อคืนมื้อวานนี่ แต่ว่าก็ผ่านมาโดยดี แอปเปิลสามต้นลงดินเรียบร้อยแล้วค่ะ เบิ่ง บัดนี้เฮาเหลืออีกต้นเชอร์รี่อีกสองต้น ต้นเชอร์รี่อีกสองต้น ตกลงแอปเปิลเรียบร้อยแล้ว แอปเปิลเฮาปลูกได้สามต้นแล้ว มึงเนาะ บัดนี้สองต้นอีก เชอร์รี่อีกสองต้น เฮาสิปลูกไสว่าซั่น เพิ่นเลยจัดการหาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิปลูกอยู่ในป่าหลังบ้านนะคะเนาะ นู่นตรงนู้นเนาะค่ะ เพิ่นสิให้ปลูกสองต้น ต้นเชอร์รี่ตรงนู้นสองต้นว่าซั่น แต่ว่าเฮายังบ่ไปเอา ก็รอเดี๋ยวต้นเชอร์รี่มาสิได้ปลูกอีก พอเฮาปลูกแอปเปิลแล้วเฮาก็ต้องเอาไม้มาค้ำ เพื่อปีแรกต้องไม้ค้ำนะคะ เพื่อให้รากมันหยั่งถึงดินให้มันเกาะมึง แล้วก็เฮาสิมาจัดการต้นนี่เลยค่ะมึง ดอกมันเอาไปทอดก็แซ่บได้นี่ เนี่ย เฮาสิมาจัดการขุดเอาต้นฟันสิงโตออกจากสนาม มันหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาเอาบ่อยู่ มันเป็นวัชพืชเนาะ เฮาเอาบ่อยู่ เฮาก็ต้องมาจัดการมื้อนี้ล่ะ เบิ่ง หมดมื้อ หมดมื้อสิเบิดบ่ ธรรมชาติในมื้อเช้า ประมาณ 11 โมง เฮาออกมาเฮ็ดสวนกัน บรรยากาศข้างนอก มื้อนี้ครึ้มๆ บ่มีแดดเด้อค่ะเด้อ นี่ ลูกชายยังบ่ออกมา ต้องไปจัดการลูกชายออกมาแล้ว บ่ได้ บ่ได้ อยู่เนี่ยทำอะไรครับ Hva gjør du, Jonas? Hva gjør du, Jonas, i dag?
Jeg
Ja.
Plukker løvetann.
เขาบอกว่า ทำอะไรครับ เขาบอกทำอะไร นี่ Vis her da. เห็นไหม อันนี้ต้นฟันสิงโตเด้อค่ะ หลายหลาย มันทำลาย มันมาเฮ็ด เรียกว่าวัชพืชเนาะ เป็นวัชพืชที่เฮากินได้ เฮาต้องจัดการมันออก เพราะว่าในสวนเฮาเบิ่งเนาะ จริงๆ แล้วต้องการแต่หญ้าเด้อค่ะ บัดนี้ Løvtann นี่ดอกฟันสิงโตมันแพร่กระจายเต็มสวนเบิ่งดู แม่นหมดเด้ค่ะ ออกมาทั้งรากเลยนะคะ เห็นไหม ออกมาทั้งราก ง่ายๆ นี่เรามาเอาต้นฟันสิงโต ต้นฟันสิงโตออกจากสนามหญ้าเรานะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก วันนี้เราคงไม่ล้างเอาไปกินนะคะ เพราะว่ามันเยอะ เราเอาทิ้งเลย เก็บทิ้งนะคะ เก็บทิ้ง เห็นไหมเนี่ย ต้น เดี๋ยว ปุ้น ได้ใส่อบ Bøye hele. Sånn, se, visa. Du kan jo. Var skikkelig. โอ้ รากใหญ่มาก อันนี้เหง้าใหญ่มาก ดูสิ ดู เห็นไหมนะ ใหญ่มากเลย เราเอาขี้เลื่อยมาใส่ด้วย ชมดอกไม้ไป หนุ่มน้อยก็ เอาหญ้าฟันสิงโตออกจากสนามนะคะ มันเยอะมาก อันนี้เรา นี่นะคะ ขี้เลื่อยเรามาใส่คลุมดอกไม้นะคะ ไปแล้วเนาะ ยาวไปเลย ดอกไม้กำลังบานสวยเลย คูซึมระ เห็นไหม
Det var så mange år, den.
เอา ซอยกันพ่อลูก สิรื้อสระน้อยเด้อค่ะ สระน้ำน้อย เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเด้อค่ะ เดี๋ยวอนาคต เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งเด้อค่ะ สระน้ำน้อย หรือดอกลูกพลัมกำลังขึ้น กำลังออกเด้อค่ะ ดอกลูกพลัม อันนี้ต้นลูกพลัมอีกต้นหนึ่ง กำลังออก เสียงนกเสียงกาเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้า ปรับสนามหญ้าใหม่ ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ใหม่